เจ้าคณะตำบลคูสะคาม กราบนมัสการ ท่านพระครูปลัดจันยง อินทคุโต เจ้าอาวาส วัดบ้านไม้ แล้วก็ เจ้าอาวาส ที่พักสงฆ์ป่าช้าสาธารณประโยชน์ นะครับแล้วก็ นมัสการ พระอธิการศูนย์ทองอดุลชโยเจ้าอาวาสวัดดอนสวรรค์นะครับบ้านจำปาดงเหนือ แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ วันนี้ นะครับก็เป็นการ ทำบุญ คล้ายวันเกิดของลุงพลนะครับ ทางท่านก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้า ร่วมทำบุญในครั้งนี้ นะครับ ลำดับต่อไปก็ เป็น พิธีทางศาสนา นะครับซึ่ง จะได้ทำบุญ ร่วมกันนะครับพร้อมกับพี่น้อง ชาวบ้านจำปาดง แล้วก็ ยูทูบเบอร์ ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของ ลุงพล วันนี้ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ทางลุงพลนะครับให้ความสำคัญ กับทุกคนนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็กำหนดการนะครับทาง คร่าวๆนะครับ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มีนางรำนะครับจำปาดงจำปาดงเหนือ มาร่วมฟ้อน นะครับถวาย หลวงปู่ปริจิตรนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับกำหนดการ ทำบุญ เลี้ยงพระนะครับก็พิธีทางศาสนา สิบสองนาฬิกา ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมทำบุญนะครับกินข้าว ร่วมกันนะครับกินข้าวร่วมพานะครับ กิน แบบ อยู่บ้านเฮานี่แหละนะครับแล้วก็ สิบสามนาฬิกากิจกรรม YouTube YouTube นะครับ รักสามัคคีพี่น้องนะครับ แล้วก็มีรถแห่สามัคคีนะครับก็คืนหกโมงเย็นนะครับก็มีกิจกรรมรอบกองไฟ ฉะนั้นผู้เรือว่างก็ ขอ เรียนเชิญนะครับลงมาร่วมสนุกได้เนาะนะครับชาวบ้านก็มี อยากมีส่วนร่วมใคร ที่ชอบก็ ครับ นะครับลำดับไปก็ ลุงพลนะครับจุด เทียนนะครับ แล้วก็ บูชาพระรัตนตรัย ใช่ไหม
ครับ หน้าที่เจ้าภาพเพื่อนนั้นจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วพนมมือเลยนะพนมมือ จบแล้วก็ค่อยยกมือสาธุการ ไอ้ผู้เว้านี่ก็เป็นคนได้สับอยู่เนาะ โอ้ยมันคือเว้าหอนได้ไหมนะ เออ มันไปเชิงลำโพง เนื่องในมื้อนี้ก็เป็นวันมงคล ที่ลุงพลป้าแตนได้จัดขึ้นมา เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวกับที่อยู่อาศัยนี้ ก็อาศัยความเมตตาจากพระคุณเจ้า นิมนต์ท่านได้มาเจริญ